สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูตัว SSD ครับที่ผมสั่งมา อันนี้ผมเพิ่งสั่งมาของเพิ่งจะมาถึงครับ สิ่งแรกที่ได้เป็นกระเป๋าใส่ครับ ของ Samsung ครับ มาดูกันว่าเป็นของ Samsung ตัวไหน ตัวต่อมาใบกำกับภาษีเนี่ยนะใบกำกับภาษีอ่าเขาก็ทำมาให้ครับ ตัวกล่องก็จะมาแบบนี้ครับของ Samsung Portable SSD T เจ็ด นะครับ หนึ่งพันห้าสิบ เมกะไบต์ per second นะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูนะครับ ก็จะรีวิวแบบเรียวๆเลยนะเพื่อนๆ แกะออกมาปั๊บโอ้ทำหลายชั้นมากครับ ดูดิว่ามันจะสมกับราคาที่เราสั่งซื้อมาหรือเปล่า เปิดออกมาสิ่งแรกที่เราเจอครับ ก็จะเห็นไอตัว SSD ตัวนี้ครับ เขาทำเป็นหนัง เป็นพลาสติกครับห่อหุ้มกันกระแทกให้อย่างดีเลยนะ อันนี้เป็นตัวกันกระแทกได้นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงขอบพลาสติกตรงนี้เป็นตัวกันกระแทกเลยดิ นี่ครับ เป็นยางกันกระแทกให้อย่างดีเลย ก็เป็น Type C ครับตัวนี้ แกะออกมาปั๊บ ยังไม่เจออะไรครับ ต้องแกะออกมาอีกชั้นหนึ่งครับ อ่า เขาจะแถมสายมาให้สองสาย แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งาน อันนี้เป็นคู่มือการใช้งานครับ มีรายละเอียดต่างๆครับ เปิดดู เป็นภาษาอังกฤษครับ ใครที่ เก่งภาษาอังกฤษ เราก็อ่านได้เลยนะ ใครที่ไม่เก่งก็แปลเอาเออมีภาษาจีนด้วยครับ ตามนี้เนาะ ต่อไป สายที่เขาให้มาเนี่ย ยู เอส บี แล้วก็ Type C อันนี้ก็จะเป็น Type C กับ Type C เนี่ยฮะ ความโตของสายก็ถือว่าแข็งแรงครับ มีความโตแล้วก็มีความแข็งแรง วัสดุของอุปกรณ์ อันนี้ก็เหมือนกันครับ มีความโตและก็ความแข็งแรง อันนี้เอาไว้ใช้สำหรับโทรศัพท์ อ่ะเดี๋ยวผมจะ ทดลองให้ดูว่า มันจะใช้งานดีหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวผมจะเสียบกับ Samsung อ่าเป็น Samsung เอส ยี่สิบห้า Ultra นะครับ ใช้สาย Type C to Type C ครับ เสียบเข้ากับตัว SSD ของเราครับ ปึ๊บ เสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะ หลังจากนั้นก็จะนำไปเสียบกับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra ครับ ซึบ หลังจากนั้นกดเข้าไปที่ปุ่ม ข้อมูลนะมันก็จะขึ้นมาเลยนะเพื่อนๆนะเนี่ยนะ ขึ้นมาที่ ศูนย์จุดเก้าแปด ที บี ต่อไปเดี๋ยวมาโหลดข้อมูลให้เพื่อนๆได้ดูกันครับว่ามันจะเร็วแค่ไหนนะ ไฟล์ที่ผมจะโหลดครับก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเพื่อน อ่ะเดี๋ยวจะเอาขนาดไฟล์ให้ดูว่ามันขนาดเท่าไหร่ครับมันมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ครับรวมทั้งหมดแล้วมันจะเป็นเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมกด ให้ดูรายละเอียดครับ หนึ่งร้อยหกสิบสองกิกะไบต์นะฮะทั้งหมดเลยนะหนึ่งร้อยหกสิบสองกิกะไบต์ เนี่ยนะขนาด ทั้งหมด โฟลเดอร์ และไฟล์ทั้งหมดนะหนึ่งร้อยหกสิบสองกิกะไบต์นะครับ อ่ะเดี๋ยวทำการ คัดลอกข้อมูลนะฮะไปที่ คัดลอกครับไปที่ ที่จะเก็บข้อมูล ยู เอส บี หนึ่งครับที่มันขึ้นมา แล้วเราก็จะมาก๊อปวางไว้นี่แหละเพื่อนๆส่วนไอ้ตัวนี้มันเป็นไฟล์ที่มากับตัว SSD นะก็ปล่อยมันไปครับ เดี๋ยวเราก็คัดลอกมาที่นี่เลยครับปึ๊บ ดูว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหนครับ หนึ่งร้อย หกสิบสองนะกิกะไบต์ เริ่มที่สิบแปด สิบเจ็ดนะสิบแปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะจบที่เท่าไหร่ครับเก้าสิบแปดแล้วครับตอนนี้ เก้าสิบแปดแล้วครับเก้าสิบเก้าแล้วครับมาถึงหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หรือเปล่า โอเคครับเรียบร้อยครับสำหรับการดาวน์โหลดครับต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับทีนี้ มันขึ้นมาที่หนึ่งร้อยหกสิบหก กิกะไบต์นะหนึ่งร้อยหกสิบหกจุดเก้ากิกะไบต์ตีเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิกะไบต์ไปเลย นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวกดเข้าไปให้ดู ตัวไหนวะอ่ะ รูปจาก เอส ยี่สิบห้า Ultra นะครับโอ้โห ดูไฟล์ได้หรือเปล่าครับ อ่าวิดีโอขึ้นทุกตัวนะครับวิดีโอเนี่ย รูปภาพขึ้นทุกตัวอันนี้ก็เป็นวิดีโอนะ
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เขามา
โอ้โห กดอ่านได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ
ไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้วโว้
กดอ่านวิดีโอได้เลยนะครับกดเล่นวิดีโอได้เลยเห็นไหมเร็วมากครับ
สร้างดีสร้างคอนเทนต์
ก็ถือว่าเร็วนะ โอ้โห อ่ะอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกครับให้ดูอีก อ่ะวิดีโอตัวนี้
ถ่ายแล้ว
เห็นไหม วิดีโอความยาวแปดนาทีถ่ายจาก อ่าโทรศัพท์นะครับ นี่ฮะ การอ่านก็ถือว่าเร็วนะครับเพื่อนๆกดปุ๊บขึ้นปั๊บเลย เออเข้าท่าอยู่เว้ย
อัจจรบี
อ่าเลื่อนลงไปจนสุดดูดิ มันอ่านได้สุดหรือเปล่าเนี่ย เออวะ ขึ้นทุกรูปนะครับ อ่า บุญบั้งไฟ อ่า เดี๋ยวเลื่อนให้ดูดิ อ่า ขึ้นทุกรูปนะครับ เออ สำหรับการ อ่า ดาวน์โหลดนะครับ ความพอใจของผมให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ รวดเร็วจวดจ้าดดีขนาด เออ สุดยอดเว้ย วิธีการจะออกนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ตัวนี้ หลังจากนั้นกดเข้ามาที่นี่ ไอตัวมุมเนี่ยนะ จุดเนี่ย สำหรับใครที่ใช้ Samsung Galaxy อ่า เอส ยี่สิบห้า Ultra นะครับ หลังจากนั้นกดถอดนะ ให้กดถอดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะออกครับ ปุ๊บ เรียบร้อย ไม่มีติดตั้งแล้ว เออ ไม่ได้ติดตั้งมันก็เขียนไว้แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ
สำหรับคะแนนผมให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ผมพอใจมากครับ โอ้ได้แค่นี้ผมก็ดีใจมากแล้ว ส่วนอายุการใช้งานนะ ผมต้องใช้งานไป อีกสักพักหนึ่งก่อนว่ามันจะใช้งานได้กี่ปีนะครับ ก็ต้องดูระยะยาวเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็จะหาตัวอื่นๆมาสำรองไว้อีกอยู่นะ เออ ป้องกันไว้ มีตัวเดียวมัน เอ้ยมันก็ถือว่าอุ่นใจไประดับหนึ่งอะเนาะ แต่จะให้ดีก็อยากได้มาอีกสัก หลายๆตัวนะมาเก็บสำรองไว้เนาะ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ผมจะแกะออกมาให้ดู เนี่ยนะ กระเป๋าเนี่ยได้การมากครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะ ตอนนี้ผมถ่ายวันที่สิบสี่เฮ้ยสิบสามมิถุนาครับ ถ่ายวันที่สิบสามมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เราใช้เสร็จเราก็เก็บไว้ได้เลยครับ ปึ๊บถอดสายแล้วก็ม้วนเก็บได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆครับ ผมจะไม่ปล่อยทิ้งไว้แน่นอนนะ ต้องอัปเดตตลอดครับ ก็ติดตามไว้นะ ใครที่ชอบการรีวิวครับ ติดตามผมไว้ครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูอีกแน่นอนครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับ เนี่ย ไอตัวกระเป๋าตัวนี้มันใส่สายได้ทั้งสองสายเลยครับ เนี่ย แบบนี้เลยฮะ เออเข้าท่าดีเว้ย อ่าใครที่สนใจนะครับ อ่าทางร้านเขาก็มีตัวใบกำกับภาษีมาให้ด้วยนะ ใครที่สนใจก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิป หรือว่าแปะตะกร้าไว้ให้ที่หน้าคลิปก็ได้ครับ กดสั่งซื้อได้เลย คุ้มค่าสมราคามาก ผมพอใจแล้ว เออนอนหลับแล้วบัดนี้